เนี่ยดูสภาพแม่ไก่กับลูกไก่ อุตส่าห์ทำกรงให้ได้มันมาขังกรงเล็กๆอย่างนี้อีก ดูสิเนี่ยอยู่ในกรงแค่เนี้ยเนี่ยแล้วดูสิใส่ข้าวคลุกแกงลื่นๆยืนก็ไม่ได้ดูสิเนี่ย ดูมันทำโรคจิตขนาดไหน ดูเนี่ยไก่เดินลื่นแผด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  เอา ข้าวคลุกแกงน้ำมันดูไก่เนี่ยขนมีแต่น้ำมันทั้งนั้นเลย เนี่ยเราทำกรงใหญ่ให้ไก่มันก็ไม่ใส่มันให้มันตากแดดอยู่ตรงนี้แล้วดูสิ ตัวไก่เนี่ยมันหย่องไปด้วยน้ำมันมันเอาข้าวคลุกน้ำแกงน้ำมันอะไรรู้มาวางไว้ให้ไก่อะ แล้วกรงมันอยู่แค่เนี้ย แล้วดูลูกมันอีกตัวนึงดิ เนี่ยอีกตัวหนึ่ง กรงขังแค่เนี้ยดูสิ เนี่ยสภาพมันเนี่ย แล้วก็ตากแดดอยู่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวพรุ่งนี้จะร้อนขนาดไหน ดูเนี่ยให้อยู่แค่ที่แค่เนี้ยขังเอาไว้แบบเนี้ย เดี๋ยวมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งลูกมัน แล้วดูเดี๋ยวที่ไม่มีจะยืนเลยมันแผลบเลยไก่ยืนลื่นเดินแผลบแผลบแล้วตามตัวมีแต่น้ำมันทั้งนั้นเลยไอ้ข้าวมันคลุกน้ำแกงมา ดูแล้วกัน ว่ามันทรมานไก่ขนาดไหน ทำกรงให้ใหญ่ๆมันก็เอาออก เห็นมาขังกรงแค่กระติ๊ดนึงเนี่ย ดูสิเนี่ย ยืนเดินจะไม่ได้เลยเนี่ยน้ำมันเต็มตัวไก่หมดเลยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยกลางวันก็ร้อน น้ำก็ไม่มีแห้งหมดเราต้องเดินมาให้ ดูแล้วกัน จะมีลูกตัวเล็กอีกตัวนึง ดูเรามาขังกรงตากแดดอย่างนี้เนี่ย
ไก่นี่เขาเลี้ยงไว้แล้วเขาถูกทรมานยังไงแล้วคุณต้องมาช่วยยังไงอะ
คือเขาเลี้ยงแบบเนี้ยมานานแล้วอ่ะแล้วก็เลี้ยงขังกรงจนแบบ เก็บขยะมาไว้จนบ้านเกิดไฟไหม้แล้วก็มีไก่ตายเนี่ยและที่เหลือเนี่ยเขาก็เลี้ยงขังกรงเนี้ยตากแดดตอนแรกเขาขังอยู่ที่ตากเลี้ยงไว้ที่ถนนตรงเนี้ยมันก็ฝางทางเดินเข้าออกบ้านเขา แล้วก็ขี้อะไรมันก็เหม็นอ่ะแล้วก็เอาพวกไปเก็บแกงข้าวเศษอาหารเหลือตามร้าน ขายอาหารอ่ะที่มีน้ำมันหยองๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ ก็เอามาเทให้ไก่ 3-4 วันอ่ะเทให้เต็มกรงนี่เลย ไก่ก็แฉะนอนจม ขนท้องเนี่ยดูสิ มีแต่น้ำมันหมดเลยอ่ะเขาให้กินไปเรื่อยจนฝ่าเขาจะเข้ามาได้เทใหม่อ่ะไก่ก็เก็บของเก่ากินเนี่ยมันก็เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยสภาพที่เขาเก็บมาให้กินอ่ะ เราจะซื้อข้าวเปลือกให้เขาก็ไม่เอา
เคยคุยกับเขา
ซื้อถ้วยน้ำ
เคยคุยกับเขาไหมฮะ
คุยแล้วก็บอกว่าเราก็เปลี่ยนกรงแล้วเขาก็ถอดทิ้งเขามาเจอ แล้วเราก็ซื้อถ้วยน้ำถ้วยอะไรไก่ดีๆนะใครก็จับโยนทิ้งหมดเลยเนี่ย เราก็ทำอ่างน้ำให้อะไรให้แกก็จับโยนออกทิ้งหมด แล้วแกก็เปลี่ยนมาใส่กรงเนี่ยขังต่อ ไก่เนี่ยสลบ เวลาร้อนจัดๆน่ะตอนแรกๆเลยมันเกิดจากว่าขังอยู่กลางถนนตรงนั้นมีเพื่อนบ้านบอกว่าไก่สลบให้มาช่วยหน่อย เราก็เลยเข้ามาปฐมพยาบาลก็คือผ้าชุบน้ำอะไรให้เรียบร้อย ไก่เนี่ยสลบเนี่ยนอนคุมลูกเอาไว้เลยกลางปีกตัวเองคอพับคออ่อนเลย เป็นอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วเราก็เลยตัดสินใจทำกรงให้ แล้วก็บอกว่าถ้าเลี้ยงแบบนี้ขอซื้อได้ไหมเขาบอกเขาไม่ขาย แล้วต่อมาเราก็เลยเปลี่ยนกรงให้ตามที่เห็นเนี่ยเอากรงแมวมาให้ พอขังได้2-3 วันเขามาเจอเขาก็ถอดออกแล้วก็มาใส่กรงอย่างนี้ต่อ แล้วก็ให้กินมันเหมือนน้ำก็ไม่มีเลยถ้าเราไม่เข้ามานะเนี่ยทั้งวันเนี่ยบ่ายอย่างเงี้ย ไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ แล้วเวลาเขาเห็นเราวันนั้นเข้ามาเราก็เลยบอกว่าลุง เปลี่ยนทำไมได้อยู่กรงใหญ่มันก็ดีอยู่แล้วก็ยกมือไหว้กันนะขอให้ไก่มันได้อยู่กรงเถอะ ไม่ขายไม่ให้ใครก็ลุงก็เลี้ยงให้มันดีๆเดี๋ยวหนูช่วยดูก็ได้อย่างเงี้ยหนูเอาข้าวให้กินก็ได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามึงไม่ต้องมาเสือกเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เวทนาได้แต่แอบเอาน้ำมาให้ตอนบ่ายเงี้ยทุกวันอ่ะ ถ้าเราไม่ให้ป่านนี้ตายไปแล้วสลบไม่รู้จะสลบยังไงแล้วเนี่ยร้อนอย่างเงี้ย จับออกอีกเขาก็โยนทิ้งอ่ะทำมาแล้ว
คุณนก กำลังเอาน้ำให้ไก่กิน
ก็ดูสภาพ
แล้วไก่อยู่ไหน
นกเอาเกากรงแมวใส่
อ๋อแต่เขาก็เอาผ้าไว้ ผ้าคลุมไว้
ให้เลยที่
เดี๋ยวคุณนกคลุมให้เหรอ ไก่ที่เอามาทิ้งนะครับใหญ่มาก
อ๋ออันนั้นเขาไอ้นี่ไงเขาจะเอากรงไงเขาเลย
อันนี้คือกรงแรกที่ใส่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วนั้นกรงก็จะใหญ่ขึ้นนี่
เพิ่งเปลี่ยนให้ไงเพราะไก่มันสลบคากรงเนี่ยวางไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ แดดร้อนเนี่ย
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
แต่เดิมไม่มีคุมให้
เนี่ยสภาพไก่มันอยู่อย่างเงี้ย
ต้องไม่มีแดดเมื่อกี้พอถ่ายมีคุมไว้ว่ามี
นี่ ครั้งแรกเลย
เรียบร้อย
วางอย่างนี้นี่
ไม่คุมไม่เอาต้องไม่มีไม่เอาเดี๋ยวตัดทิ้งเลย
นี่กรง เนี่ยเปลี่ยนนี่นกก็ซื้อเดี๋ยวลูกอะไรมาวางไว้ให้
น่าจะปล่อยให้มันเดินแถวนี้น่าเลยนะ
เนี่ยกรงเนี่ยตอนแรกออกไปได้แล้วเนี่ยดูสิขังตั้งแต่เนี่ย
นี่
ยัดดูสิ
คุณนกมายืนนี่ครับ
เนี่ย
ทีแรกเป็นกรงนี้แล้วเปลี่ยนให้เขาเหรอฮะ ให้เมื่อไหร่
เปลี่ยนให้แม่2 อาทิตย์ที่แล้ว3 อาทิตย์ประมาณ
มันจะรอครับ
เนี่ยตอนแรกตั้งไว้อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยที่โกอยู่เนี่ยไก่สลบเลยแล้วก็มีคนเจอเขาก็ไปเรียก
นั่นนี่แต่เดิมเขามีลูกกี่ตัว
หลายตัวมันก็ตายเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยเห็นไหม
มีอยู่หน่อยนึงนะฮะเนี่ย เทให้มันนะสะอาดกว่าในนี้อีก
ข้าวหนูเอาข้าวมาให้แล้ว
นี่3 ตัวกับเปรี้ยวเลย
นี่ผ้าใบลูกเอามาคลุมให้
โต้งตัวนั้นมันยังอิสระนะน่ะ
อ๋อไม่มีกรงจะยัดใส่ไง
โอ้ยนี่มันลื่นนะเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยลื่นจริง
ตอนแรกเขาใช้แผ่นพลาสติกอะตอนนี้หยิบออกไปแล้ว เนี่ยแผ่นพลาสติกเนี่ยโหโคตรลื่นเลยเนี่ย เนี่ยนกหยิบออกเองอะ เนี่ยรู้เลยดูสิมันเอาข้าวนี้มาให้กินได้ยังไงอะ
มันจิกใหญ่เลยนะเขาจิกใหญ่เลยหุยมากเลยอ่ะเพราะว่ามันมีน้ำไก่มันจิกผ่านน้ำไม่ได้ เนี่ยพอข้าวหกกับพื้นกินใหญ่เลย
ข้าวอะไรก็ไม่รู้ดูสิเละๆเน่าๆเนี่ยบูดๆเนี่ย
นั่น เหม็นไหมฮะคุณนก
เหม็น เนี่ย
ผ้าอะไรให้ไก่
มาที่ถ่ายแล้วใช่ไหมได้ที่เสียงเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนครับคุณนกคุณรู้ไกลแล้วว่า เดี๋ยวตรงนี้ไม่เอา
เอายกไก่ไว้ดู
ไม่ต้องครับคุณนกหันมาทางนี้สะดวกเปิดหน้าใช่ไหม อย่างนี้เรียกไก่พันธุ์อะไรครับคุณนก
อันนี้พันธุ์ไทยอะค่ะ นี่ก่อนหน้านี้เขาใช้พลาสติกเนี่ยโอ้โหไก่เดินลื่นแผลบๆเลย ทุกทีอมน้ำมาแต่ขี้เกียจเดินออกไป
ไม่แล้วมาเอาของเขาเขาไม่ว่าเหรอ
ว่าแต่นี้ไม่เป็นไรหรอกวันนี้วันเดียวขอแค่ครั้งเดียว ทุกทีเอานาเดินมานี้เดินไปเดี๋ยวมันไกลจะกลับแล้ว
ไก่อยู่ในห้องใช่ไหม อยู่ในห้อง
น้ำมันตรงนั้นเลย เข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยของโลกเนี่ยเอามาคุมให้ทั้งนั้นเลย เนี่ยที่มันปล่อยลงไปข้างล่างไม่ได้มันแฉะจะไม่มีตัวเงินตัวทองด้วยนะคะ
ไก่ต้มตัวนั้น
ออกอ่ะเขาก็ได้กลิ่นอ่ะเหมือนแกล้งไปในตัวชาวบ้านอ่ะ เนี่ยแล้วดูสังกะสีเงี้ยปิดเข้าไปเนี่ยมันยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย เราก็เอาผ้าอย่างเงี้ยมาคลุมให้เบื้องต้นช่วยได้แค่นี้ก่อน เนี่ยค่ะ ปิดไว้ก่อนสงสาร เดี๋ยวจะเอาน้ำเอาซื้อข้าวมาแล้วเดี๋ยวมาเทเขาเนี่ยผ้าใบเนี่ยเราขึงไว้แกก็จับโยนทิ้งออกหมดเลยเนี่ยผ้าใบแกก็ไม่คุมแกจะไว้อย่างเงี้ย เนี่ยขนไม่มีเลย ดูไก่เนี่ยดูแม่นั่งสารอะไร ร้อนไก่ไม่ร้อนได้ไง